ไปปล้นธนาคารเนอะ <laughs> โดนจับ <laughs> เฮ้ย ภาษาเลือกนี่ภาษาไทยง้อ เนี่ยจากครุก Escape the Prison เอาเป็นว่าเอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน <coughs> Go ไป เออเพื่อ ไปได้แล้ว <laughs> ล้อเล่นอ่ะ แต่ไม่เคยไม่เคย อืม ฟังไปฮะ ผมก็แปลไม่ค่อยออก ฟังคำผมจำเอา ผมจำมาจากคนเล่นเลย อืม อู้เค้ก อืมเดี๋ยวเอาจะ เออ เลือกอันไหนดีเนี่ย เอาเป็นอันนี้ เออ เอาเป็นนี่ อ่าอืม ที่ไหน ประตู ออกไปก็น่าจะโดนตำรวจเตะ หรือต่อยหรือเดินช็อตนั่นแหละ ออกทางหน้าต่าง เดี๋ยวเออ อืม รอบอ่ะฮะอืม ที่ประตู ง่าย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  ง่าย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  อืม ฮะ เดินติ เฮ้ย ทำไม เฮ้ย ไม่แน่เป็นไงล่ะจำ นี่ นี่ เดือดช็อต เออเออ โอ้ยมันดีออกมา เข้าแล้ว เอาไหนนี่วอลแซด ระเบิด ไม่ระวังด้วย อะไรเนี่ยเอ๊ะ ไป อืม ไปทางซ้าย อืมมืด เอ๊ะไม่รู้ ด้วย เออ มีตัวเองเปล่า แชร์เก้าอี้ ไปทางขวา เออทีบอกมาวิ่ง พระเจ้าเราสุดขนาดนั้น นี่ก็ ลบ ไม่น่าได้ อ้า เดือ เฮ้ยรอดแล้วทำไมตอนตกลงมาตอนนั้นทำไมไม่รอดเอ้ย ละ อืม ขอยังชีพ ไม่ใช่ลูกชูชีพ เมียว อ้าว เละ จะเละ งานนี้ดู เอาเอาติดตาตัวเอง เอามาจากในกล่องนี่ ว้าว what a business ผ่านไปเลย เยี่ยมฮะเอาให้ทำไมผมไม่กดให้ ไม่ต้องดูให้สุดก่อนเลย เย้ ไปแล้ว เนี่ย <coughs> ให้เข้าไปในสายแล้วหายเลย เอาเป็น เอ็น อาร์ จี drink ดื่มเยอะเกินไปไหม อืม เอาไป อืม อืม อ้าวหยุดเลย ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยเหรอ ให้เย็น เฮ้ยโดนัทโดนัทโดนัท อืม เอ๊ะจะ หัวใจแตก เจ๋งมากกว่านี้ teleport ฮะ ทำไมตาหาย เออจะ เอ๊ะอิ่ว อืม ล็อกเก็ตโอ้โห เออจะเหมือนกระทะ ไปครับลุยครับก็ก็เจอ อืม ก็ก็เติร์ด เบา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  เบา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  เอ่อ บุ๊บ แต่เน้นเน้นเน้น เอาไงดีอ่ะ กลับก่อนอันถอย เดี๋ยวหมูไม่สุกจะฮะ อืม
Please continue your testimony.
อยากแง้น่ะอยากแง้น่ะหา เรื่องให้หน่อย
I was riding alongside my partner, and the armored man suddenly spotted a bag on the side of the road.
airdrop มาแล้
We got out and eventually decided to throw the bag in with the others.
ว
We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct?
ข้างหน้ามีเรื่อง แล้
Is it not obvious?
วโอ้ยโดน ลิง
Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag.
โหลโหลโหล
Well then,
นี่ผมคุยอยู่กับใครเนี่
what are you waiting for?
ย
Present this evidence already.
เนาะเทปด็อกเตอร์แผน <laughs> ไม่รู้วิธีนั่นน่ะ
Is, is that the bag the defendant hid in?
เกี่ยว
Yes, but there's one thing that's been bothering me.
ใช่ ก็อืม
The defendant really was hiding in this bag, then.
มันแปลไม่ออกแปลไม่ค่อยออกหรอกครับแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นไปดูเองนะครับ <laughs> ไปดูคนเล่น
How did he do it? It's simple.
คนเล่นที่เขาแปลเอาเองแล้วกันนะ
What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there by this very witness. What? As you can see by the doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While it was in the bag, he was unconscious. See, this is absurd. The witness was attempting to dispose of the body. He left the defendant bag knowing he'd drive by on the way back to the bank.
แปล เอาเอง
When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But, but why would he do that? Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape
อ่ะ เสื้อผ้าเย
He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over.
้ <laughs>
Haunts him now. You guys can't, can't, it can't be happening to me! Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin,
ไม่เย้นี่อืมอืมอืม แย่ ไม่ไม่ไว้ใจ สิ่งของอันนี้แหละโอ้โหปลาเจโลน อืมอืมได้ เอะ เออ เงี้ย ปึ๊บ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 โอ้โห โอ้ขวาขวาเอะ อืมซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ลูกซองลูกซอง อ้างอิงทะเลาะกันเหรอ ขำกริ้ง อันนี้คือ ฮึด กระโดดอย่างสโลโมชั่น อ้าว Get ready พร้อมนะ พร้อม แคป เกือบไม่ทันแคป แคปเกือบไม่ทัน แคปเกือบไม่ทัน แล้วประตูนั้นมันคือประตูอะไร อืม หืม อืมถูก ง้อ จบแล้วนะครับ ไหนดู นี่คือ ending ที่ได้ มี secret นี่เหรอ จบคลิปก่อนนะครับ